ขอความดีงามจงบังเกิดมีแก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ตรงกับวันที่ 23 เดือนเมษายน พุทธศักราช 2564 ในเช้าวันนี้ นะชักชวนญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย นะได้ มาอนุโมทนา นะ บุญกันนะก็คือหมายความว่าชักชวนที่จะให้โยมทั้งหลายได้ รับบุญในภาคของวันนี้ ในการ อนุโมทนาในส่วนที่ หรือว่าได้เห็นพระภิกษุสามเณรวัดพิชัยญาติได้ทำความสะอาดวัดวาอาราม การที่ท่านทั้งหลายได้เห็นพระภิกษุสามเณรทำความสะอาด แล้วก็เกิดความสบายใจความชื่นใจ แล้วก็นำมาซึ่งความเลื่อมใสให้กับตัวของท่านเอง เมื่อท่าน ได้เห็นอย่างนี้แล้วท่านก็ควรที่จะอนุโมทนา การอนุโมทนาอย่างนี้แหละทำให้ นะเป็นบุญเป็นกุศล นะกับตัว ของท่านเอง ในทางพระศาสนาเรียกว่าปัตตานุโมทนามัย บุญอันเกิดจากการอนุโมทนา อนุโมทนาในส่วนที่ เราได้เห็นผู้อื่นได้ทำความดี ได้ทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมดังที่พระภิกษุสามเณรทั้งหลายได้ทำให้ท่านทั้งหลายได้อนุโมทนาขออานิสงส์ของการอนุโมทนา พระภิกษุสามเณรที่ทำความสะอาดในวันนี้จงเป็นปฏิพร ย้อนสนองให้ท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความดีงาม นะฮะขอสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย สัพพเคราะห์เสนียดจันไรใดๆอย่าได้มากล้ำกาย ขอทั้งหลายจง ประสบไปด้วยความสุข นะไม่ว่าจะเป็นกลางวันและกลางคืนขอเจริญพร